ก็ ผมภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือก็เหมือนณรงค์นะครับก็เข้าเยี่ยมร้านเอเย่นกับ sub เอเย่นนะครับ เพื่อสอบถามปัญหาต่างๆเหมือนของณรงค์ครับคล้ายๆณรงค์ครับแต่ แล้วก็มีการเพื่อจัดงานขายเพื่อเพิ่มยอดขายทางร้านด้วยครับแล้วก็ที่ต่างจากณรงค์หน่อยหนึ่งก็คือผมมีการจัดประชุมร่วมกับฝ่ายเมล็ดพันธุ์ด้วย ประชุมเกษตรกรนะครับ แล้วก็เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมาปลูกข้าวโพดพันธุ์สุพรีมครับของเยไตไอ้ของรางเครื่องบินนะครับเยไตครับ
ไม่ได้ปลูกของคุณสุนทร
เออ ไม่ใช่
คนละพันธุ์กันใช่ไหม
คนละพัน
ของ
นะครับ
เป็นข้าวโพดหวานใช่ไหม
ข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดหวาน
สีม่วงครับสีม่วงแล้วก็มีเม็ดหวานด้วย
แต่ของซีพีทางนู้นจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ
คนละแบบ
ที่บ้านฝางครับโดยมี Key Farmer ครับเป็นคนช่วยผู้ชักชวนให้มาปลูกกันเพราะส่วนใหญ่ที่เกษตรกรไม่กล้าปลูกกันเพราะว่ากลัวแต่ปลูกแล้วไม่มีตลาด เรารองรับครับ ก็เลยกลัวขายไม่ได้กลัวขาดทุนนี่ครับ ครับ
แล้วขายได้ไหมฮะ
ก็ขายได้ครับถือว่าดี
ขายได้ แต่ทำงานมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับตอนที่ทำ
ปัญหาครับ ปัญหาการทำงานไม่ค่อยมีครับแต่มีปัญหาการเดินทางหน่อยครับเดินทางมาออฟฟิศเนี่ยครับ ก็ผมเป็นคนเมาเรือครับ
ไกล
เมา
แล้วต้องนั่งเรือชั่วโมงครึ่งมาทำงานครับ
อ๋อ
แต่เริ่มชินแล้วนี่
เริ่มชินแล้วนะครับแต่ก่อนจะอ้วกอย่างเดียว
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
แล้วชอบงานที่ทำไหมตอนเนี้ย
ก็ชอบครับ แต่ ยังหาสิ่งประทับใจไม่ค่อยได้อะไรครับ
ยังไม่มีอะไรประทับใจมาก
ประทับใจพี่อะตอมที่เป็นพี่เลี้ยงผมครับ
อืม
เพราะว่าพี่เขาวิสัยทัศน์ถือว่าดีมากเลยครับ พูดจาดีพูดจาดีหมดครับ
แพ้หมดละ
นะครับ
นั่นแหละ
ผมก็มีแล้ว